สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยป.1 โดยครูจ๋า เรายังอยู่กันที่มาตราตัวสะกดค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องมาตราตัวสะกดแม่กม จุดประสงค์การเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนสามารถอ่านและเขียนคำในมาตราตัวสะกดแม่กมได้ค่ะ เด็กๆเรียนผ่านมา มาตราแม่กอกา แม่กง และแม่กลกันแล้ว ส่วนในบทนี้คำที่สะกดด้วยมาตราตัวสะกดแม่กม คือคำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกดค่ะ เช่น ยิ้ม ยออิมอยิม ยิ้มไม่โทยิ้ม ยิ้ม 3 สออามอสาม สาม มุม มออุมอมุม มุม ขิม ขออิมอขิม ขิม กลม กลอโอมอกลม กลม ก้ามกราม กอามอกาม กามไม่โทก้าม กรออามอกราม ก้ามกราม สามเหลี่ยม สออามอสาม หอนำลออ่านหลอ หลอเอียมอเหลี่ยม เหลี่ยมไม่เอกเหลี่ยม สามเหลี่ยม มะขาม มออะมะ ขออามอขาม มะขาม มะยม มออะมะ ยอโอมอยม มะยม นม นอโอมอนม นม เดี๋ยวเด็กๆมาเรียนรู้คำศัพท์น่ารู้จากมาตราตัวสะกดแม่กมกันนะคะ เดี๋ยวเด็กๆอ่านตามคุณครูเลยค่ะ จาม โสม เชื่อม ซ่อม ชุมนุม ยิ้มแย้ม ซุ่มซ่าม นุ่มนิ่ม ห้ามปราม สามมุม เห็นคำศัพท์แล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มกิจกรรม ให้นักเรียนเลือกคำที่สะกดด้วยแม่กมกันดูนะคะ คำแรกค่ะ ชน ชม ชง คำใดสะกดด้วยแม่กมคะ เด็กๆ เก่งมากค่ะ คำว่าชม ต่อไปค่ะ โบก โยก โยม คำใดที่มีแม่กมเป็นตัวสะกดคะ ใช่แล้วค่ะ คำว่า โยม อีกสักข้อค่ะ เสียม เสียง เรียง คำใดที่มีมอม้าเป็นตัวสะกดคะ คำว่า เสียม เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆตอบได้ทุกข้อไหมคะ ถ้าตอบได้ เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ ภาระงานวันนี้ คุณครูให้เด็กๆเขียนคำที่สะกดด้วยมาตราตัวสะกดแม่กมมา10คำค่ะ ให้เด็กๆเขียนลงใส่สมุด อย่าลืม ขีดเส้นใต้หลังจากทำเสร็จ เขียนชื่อ เลขที่ ชั้น ก่อนส่งคุณครูนะคะ พบกันใหม่คลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ